Is a virgin boy, don't get nervous. I'm here to serve you customer service.
สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาอยู่กับช่องนี้นะคะ เออ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกมนี้นะคะ นะ โอเค หยิบ หยิบกันก่อนฆ่าก่อน เออไม่ฆ่าตัวนั้นก่อนฆ่าตัวนี้ก่อนนะจ๊ะฆ่าอือคำเตือนไม่มีเลือดนะจ๊ะ เย่เย่เย่ นี่เอาเอาเอามึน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 เดินไม่ได้เดินไม่ได้แบบนี้ ถ้าอยู่ใกล้แบบใดแบบนี้มันก็จะทำให้มึนนะคะนี่เอามันหนีไม่ได้แล้วว่าโอเค หาตัวอื่นแทนอ่าตรงนี้ เพราะว่าเขาชอบมาตลอดแหละเออเนาะอืมฆ่าดีไหม ฆ่าเลยดีกว่าดีไหม อ้าวคนนู้นเห็นคนนู้นเห็นอ้าวอ้าวอ้าวต้องวิ่งไปฆ่าต่อแล้ว เตะขาเลยเอา ปีเนี่ยเป็นไง นี่แน่ ฆ่าอีกตัวหนึ่งอืมฆ่าค่ะ เออเหลืออีกยี่สิบเปอร์เซ็นต์เองอ่ะอ้าวศูนย์เปอร์เซ็นต์แล้วอ่าไปฆ่าโอซนะกันไป อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนโอซนะโอซนะ โอซนะไปต่อข้างในแล้วก็เจออืมเจอแล้ว ฆ่าโอซนะอืม เฮ้ย มันเห็น เฮ้ยเราต้องตามเขาไปเราต้องฆ่าเขากด F นี่ ฆ่า ถึงอวกาศเลยวู้ เอาไปต่อหาคนต่อไป อ่าน้องนั้นฆ่าแล้ว ทุกคนจะเห็นอะไรแปลกๆจากเกมนี้นะคะ ทุกคนเห็นอะไรตรงนั้นไหม เห็นไหม เออเราขอเดินก่อนเออ เดินเดินเดิน เออเนาะ เออเนาะโอเค หัวเราะสักนิดนึง เออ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 โอเคพอแล้ว แล้วก็ต้องนี่หัวเราะอีกนิดนึงสามสิบแปดเปอร์เซ็นต์แล้ว เออบางทีของเรานะอาจจะสูงก็ได้ เนาะ อืมเราหาก่อนแล้ว หัวเราะหัวเราะหัวเราะฮ่า หัวเราะหัวเราะเนาะ อ่าหัวเราะยาวๆไปเลย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์วู้ เอ๊ะเกิดอะไรขึ้นทำเหมือนแบบไม่รู้เรื่องภาษาอะไร อ่าหยิบคนมาวางกองไว้ตรงนู้นเลย ถ้าไม่มีอะไรทำเดี๋ยวก็จะไม่ต้องเร่ง speed ก็ได้ ถ้าทุกคนอยากให้เร่ง speed ก็บอกได้ไม่ต้องห่วงโอ้ยไอตัวนี้มันก็หนักจริงเลย เร็วๆสิฉันจะปล่อยแล้วนี่อย่ามาดิ เร็วๆฉันจะปล่อยแกแล้ว ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วย แล้วก็ กดไลค์เป็นกำลังใจด้วยนะ อ่าตอนนี้ถ้าใครชอบแบบอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะ กดไลค์เยอะๆเลย กดไลค์กดไลค์กดไลค์ โอเค ตอนนี้เราต้องไปเอาไอ้นางนี้ให้หมดก่อน โอเค เราขอไม่พูดอะไรนะคะ แง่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  ขอ อนุญาตเล่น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 นะ แบบเล่น เล่นหรือว่าหล่นนี่แหละหล่นหรือว่าเล่นไม่รู้ อ่าตอนนี้ก็เอ้ย ตอนนี้เราจะไม่หันกล้องด้วยค่ะทุกคน เล่นด้วยมือเดียว กุรุกุรุกุรุ กุรุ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  อืมบางอันก็บักเนาะอืมอืมอืมอาจจะปึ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 ปึจะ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 ปึตุปตุปล่อยปล่อยปล่อยปึจะปึจะอะปึจะปึจะใครชอบก็กดไลค์ด้วยนะ อ่านะนะนะกดด้วย กดกดเดี๋ยวนี้ เอออ่ะมีศพอีก หยิบก่อนหยิบศพก่อนแล้วทำไมเขาไม่มาอีกเลยอ่ะ
อันนี้อัน อันนี้ทำเอง
แล้วก็ทำไมเขายัง
อันนี้ทำ
ทำไมเขายังไม่มาอีกเลยล่ะอืมทำไมเขายังไม่มาเนี่ยปกติเซิร์ฟอื่นเขาต้องมานะเฮ้ยทำไมเซิร์ฟนี้ทำไมเขาไม่มาเนาะทุกคนงงไหม ถ้าไม่งงถ้าไม่งงก็บอกด้วยนะ นะคะทุกคนอันนี้สิอะไรก็ กดเอามันมีดถ้าใครจะปล่อยก็กดตามแล้วนะ กดค้างนะ ไอตัวนี้มันซนมากเลยนะคะทุกคนตอนนี้มันซนมากต้องให้ปิดปากก่อนนะคะ อ่าใหม่อีกรอบหนึ่งนะ ลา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 เร็วๆไอตัวนี้มันก็หนักเป็นบ้าเลย เดี๋ยว อี พี หน้า เราจะเป็นคนอะไรเอ่ย คน คนดีนะคะ เออเราจะไม่ฆ่าคนเราจะทำดีนะ ไอตัวนี้ก็พูดมากมากเลยนะจ๊ะทุกคนอย่าไปฟังแบบอู้อะไรหรอกนะ เพราะว่าเป็นเสียงน้องดื้อมาก ดื้อแบบอยากดีมากเลย นั่นจะค่ะทุกคนโอเคเราทุกคนเห็นอะไรไหมตรงนั้น ถ้าทุกคนเห็น อ่ะ ไม่ต้องใช้อะไรหรอกอ่ะกด นี่เอานี่ นี่ ทุกคนเห็นใช่ไหม ทุกคนเห็นใช่ไหม ถ้าทุกคนเห็นบอกด้วย ตอนนี้เราก็เอาคนเสร็จแล้วนะคะ ไว้เจอกันครั้งหน้า อี พี หน้านะคะ บ๊ายบาย ถ้าใครชอบ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะคะ บ๊ายบาย สำหรับวันนี้ก็ขอแค่นี้นะคะ บ๊ายบาย
สุดสาวๆคุณ
อืมสาวๆเต็มเลยแม่จะขาแก โอ้ก็บ๊ายบายนะคะ บ๊ายบาย